สวัสดีนักเรียนต่อไปนี้ เป็นการเรียน คณิตศาสตร์วิชาเพิ่มเติมเอาชีตเอกสารเพิ่มเติมมานักเรียนเป็นแคลคูลัสตอนที่แปดต่อจากคราวที่แล้วเนาะ เราเรียนถึงเรื่องความต่อเนื่องคุณขึ้นมาถึงแบบหัด สองจุดหนึ่ง ต่อไปก็จะเป็นแบบหัดที่ สองจุดสอง นักเรียนทุกคนต้องตั้งใจเรียน อ่ะเริ่มต้นได้เลยเนาะ เอ่อ ขอทบทวนนิดหน่อยนะนักเรียนเปิดไปหน้า ยี่สิบสอง f จะเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องหน้าที่จุด x เท่ากับ c เมื่อ c อยู่ในช่วงเปิด ab จะได้ว่าฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง fc หาค่าได้ การที่สอง ลิมิต fx x เข้าใกล้ c ก็หาค่าได้การที่สาม สอง ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยต้องมีค่าเป็นไงการเท่ากันหรือจะสรุปได้ว่า เหตุการณ์ต้องเกิดทั้งสามข้อถ้ารวมสรุปก็มาเป็นข้อเดียวคือ f ฟังก์ชัน f จะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อ fc เท่ากับลิมิต fx เข้าใกล้ c หาค่าได้ อ่าเป็นข้อเดียวคืออย่างนี้ ได้ให้ตัวอย่างและแบบหัดที่ สองจุดหนึ่ง ไปแล้วอันนี้ให้ทำไปแล้วเนาะทั้งนี้ก็ไปทำ นะ ต่อไปเราจะต่อในแบบหัดที่ สองจุดสอง สองจุดสอง ดูข้อที่หนึ่ง แบบหัดที่ สองจุดสอง เรื่องความต่อเนื่องต่อนะ กำหนดให้ fx เท่า absolute x ลบสองส่วน x ลบสองพิจารณาว่า f ต่อเนื่องจาก x เท่ากับสองหรือไม่ เราก็เอาลอง x เท่ากับสองฟังก์ชันสองแทนเข้าไปตัวส่วนแทนเข้าไปสองลบสอง absolute ได้ศูนย์ส่วนศูนย์ก็คือหาค่าไม่ได้แสดงว่าอันนี้เป็นไงไม่ต่อเนื่อง อันนี้เป็นข้อหนึ่งข้อหนึ่งง่ายๆก็ไม่ยากอะไรเนาะ ทำไปเลยเนาะเอาศูนย์แทนเข้าไป กดว่าเพราะไม่ต่อเนื่องที่จุดณจุด x เท่ากับสองจุดอื่นไม่รู้ เรารู้ว่า f เนี่ยไม่ต่อเนื่องเฉพาะณจุด x เท่ากับสองหมายความจุด x เท่ากับสองเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยขาด นะเป็นเส้นขาดณจุด x เท่ากับสองแต่จุดอื่นเราไม่รู้ <coughs> ต่อไปข้อที่สองเรียนไปทำเองเนาะข้อสองนี้เรียนไปทำเองต่อไปครูจะอธิบายข้อที่สามให้เป็นตัวอย่าง ข้อที่สามกำหนดให้ fx เท่ากับ x กำลังสองบวก x เมื่อ x มากกว่าเท่ากับหนึ่งนะก็คือ x เท่ากับหนึ่งหรือ x มากกว่าหนึ่งก็ได้ fx จะเท่ากับ สามเอ็กซ์ เมื่อ x เนี่ยมีค่าน้อยกว่าหนึ่งตรงนี้เป็นเงื่อนไขซึ่งสำคัญจะเป็นตัวพิจารณา จงพิจารณาว่า f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับหนึ่งหรือไม่หมายความว่าณจุดเนี้ย x เท่ากับหนึ่งเนี่ย เมื่อ x เป็นหนึ่งปุ๊บเส้นกราฟจะขาดไหมจะขาดไหมหรือต่อเนื่องไหมนะ <coughs> ถ้ากราฟขาดก็ไม่ต่อเนื่องถ้ากราฟ ถ้าพิสูจน์ได้ก็ใช้หน้าจุด x เท่ากับหนึ่ง หา f x x เท่ากับหนึ่งก็คือตรงนี้ใช่ไหม x เท่ากับหนึ่งใช้ฟังก์ชันข้างบน f x เท่า x กำลังสองบวก f f หนึ่งเอาหนึ่งไปแทนก็คือหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งก็มีค่าเป็น สองนั่นเองมีค่าเป็นสองนั่นเองต่อไป อันที่สองเมื่อ x น้อยกว่าหนึ่งลิมิต f x x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย ทางซ้ายลองทดสอบดู x น้อยกว่าหนึ่งเนาะ ลิมิต f x x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายเพราะ x น้อยกว่าหนึ่งก็ แสดงว่า x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายก็จะใช้ฟังก์ชันตรงนี้ใช่ไหม สาม x ลิมิต สาม x x เข้าใกล้หนึ่งก็หนึ่งไปแทนสามคูณหนึ่งได้เป็น สามได้เป็นสามต่อไป ถ้า x มากกว่าหนึ่งนะลิมิต f x x เข้าใกล้หนึ่งทางขวาตัวนี้คือ x มากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ฟังก์ชันก็ต้องใช้ฟังก์ชันข้างบนนี้นะฟังก์ชันข้างบนเมื่อ x มากกว่าหนึ่ง ลิมิต f x แทนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง x เข้าใกล้หนึ่งทางขวาหนึ่งไปแทนหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งก็กลายเป็นสอง สามกับสองไม่เท่ากันลิมิตทางซ้ายกับลิมิตทางขวานี่ ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นลิมิต f x แค่หนึ่งหาค่าไม่ได้ดังนั้น นี่ก็สรุปว่าลิมิต ลิมิต f x แค่หนึ่งไม่เท่ากับฟังก์ชันหนึ่งดังนั้นจึงบอกว่า เอ่อลิมิต f x เข้าใกล้หนึ่ง <coughs> ไม่เท่ากับฟังก์ชันของหนึ่งนะ ไม่เท่ากับฟังก์ชันของหนึ่ง ดังนั้น f เป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับ ที่จุด x เท่ากับหนึ่ง นะ แก้ที่เขาเป็นเป็นศูนย์นะผิดนะนี่แก้เป็นหนึ่ง ก็ไม่ต่อเนื่องหน้าจุด x เท่ากับหนึ่งตรงนี้จุดอื่นเราไม่รู้เรารู้ว่าที่จุด x เท่ากับหนึ่งเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยไม่ต่อเนื่องหน้าจุดนี้ ตอบไม่ต่อเนื่อง อันนี้ข้อสามทำให้ดูแล้วนักเรียนก็ลองไปทำเนาะ ต่อไปนักเรียนไปทำต่อข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ไปทำอ่าเดี๋ยวครูทำข้อที่ ข้อสี่ทำเองทำข้อสองกับข้อสี่ข้อที่ห้า ครูอธิบายเนาะข้อที่ห้าจะอธิบายให้ฟัง อ่าโจทย์ตามนี้ f x เท่ากับฟังก์ชันบนเมื่อ x น้อยกว่าลบหนึ่งเท่ากับฟังก์ชัน x บวกหนึ่งส่วนสองเมื่อ x มีค่า ตั้งแต่ลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสามนะ f x เท่ากับสามส่วนสองเมื่อ x มากกว่าสามหรือเท่ากับสาม <coughs> เราถามว่าจงพิจารณาว่า f ต่อเนื่องที่จุด x เท่ากับลบหนึ่งและจุด x เท่ากับสามหรือไม่มีสองจุด ถ้าเวลาทำก็แบ่งทำทีละจุดเนาะแบ่งทำทีละจุด จุด x เท่ากับลบหนึ่ง หาฟังก์ชันลบหนึ่ง ฟังก์ชันลบหนึ่งตรงไหนนี่นี่ตรงนี้นะ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหนึ่งก็แสดงว่าใช้ฟังก์ชันนี้ <coughs> x บวกหนึ่งส่วนสอง เอาลบหนึ่งเข้าไปแทนที่ได้เป็นศูนย์ ต่อไปลิมิต f x เข้าใกล้ลบหนึ่งลองดูสิหาหาได้ไหม ก็แยกเป็นสองกรณีเข้าใกล้ทางซ้ายเข้าใกล้ทางขวาเข้าใกล้ทางซ้าย x เข้าใกล้ลบหนึ่งทางซ้ายมีขีดเงี้ยทางซ้ายเนาะ แสดงว่า x น้อยกว่าลบหนึ่งตรงไหนบอก x น้อยกว่าลบหนึ่งนี่ใช่ไหม ใช้ฟังก์ชันข้างบน นั้นตรงนี้ก็มาใส่ตรงนี้นะใส่ตรงนี้ ลิมิต f(x) อันนี้นี่ก็ทำไปเข้าใกล้ลบหนึ่งเอาลบหนึ่งไปแทน ก็เป็นหนึ่งส่วนลบหนึ่ง ลบหนึ่งลบหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งส่วนสอง อ้าวตอบนี่ลิมิตทางซ้ายได้ลบหนึ่งส่วนสองต่อไปหาลิมิตทางขวามือ ลิมิต f(x) เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวาแสดงว่า x ต้องมากกว่าลบหนึ่ง ถึงจะเข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวาได้ เอ่อ x มากกว่าลบหนึ่งก็ดูสิให้ฟังก์ชันไหน x มากกว่าลบหนึ่งนี่ไงนะใช่ไหมลบหนึ่งน้อยกว่า x ก็คือ x มากกว่าลบหนึ่งนั่นเองมากกว่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเอง ใช้ฟังก์ชันตรงกลาง เพราะฉะนั้นลิมิตนี้ก็ ลิมิต x บวกหนึ่งส่วนสองมาใช้ เข้าใกล้ลบหนึ่งทางขวาลบหนึ่งไปแทน ลบหนึ่งบวกหนึ่งศูนย์ได้ได้เป็นศูนย์ใช่ไหมตรงนี้ได้เป็นศูนย์ แสดงว่าสองอันนี้ไม่เท่ากันลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิตทางขวาดังนั้น ลิมิต f(x) เข้าใกล้ลบหนึ่งเฉยๆก็หาค่าไม่ได้พอหาค่าไม่ได้ปั๊บก็แสดงว่า f(x) เนี่ยไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับลบหนึ่ง นั่นเอง ผ่านเนาะ อ่าสำหรับตรงนี้ นักเรียนลองมาทำเองเนาะ ลองทำเอง หรือว่าจะจบแบบหัดที่ สองจุดสอง อธิบายสักหน่อยก็ได้ไหนๆนั่นแล้วเนาะ <coughs> อ่า ที่จุด x เท่ากับสาม ฟังก์ชันสามก็ที่จุด x เท่ากับสามนะจุด x เท่ากับสามทำ หาฟังก์ชันสามฟังก์ชันสามก็คือ x ใช่ไหม x เท่ากับสามฟังก์ชันมีค่าเท่ากับสามส่วนสองเอามาใส่ตรงนี้เลยปุ๊บ สามส่วนสองเก็บไว้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ลิมิต f(x) เข้าใกล้สามก็แบ่งออกเป็นสองกรณีเข้าใกล้ทางซ้ายเข้าใกล้ทางขวา ทางซ้ายก่อนลิมิต f(x) เข้าใกล้สามทางซ้ายก็คือ x น้อยกว่าสาม เอออธิบายอีกทีนะว่า เออถ้าเข้าใกล้สามทางซ้ายสมมุตินะ นี่ตรงนี้สามใช่ไหมเข้าใกล้สามทางซ้ายก็คือค่า x กระเถิบ x x กระเถิบกระเถิบแสดงว่า x นี่จะต้องมีค่าทั้งทางซ้ายมือของสามแสดงว่า x จะต้องน้อยกว่าเลขสามใช่ไหมน้อยกว่าสาม นี่เข้าใกล้ทางซ้าย ถ้าเข้าใกล้ทางขวามาทางนี้ทางขวาก็แสดงว่า x ต้องมีค่า มากกว่าสามก็ขยับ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 เข้ามา คำว่าเข้าใกล้นี่แสดงว่า x นี่จะต้องไม่เป็นสามนะ แสดง x ต้องไม่เป็นสาม อันนี้ขออธิบายอีกครั้งหนึ่งบางคนไม่เข้าใจ อ้าว <coughs> เข้าใกล้สามทางซ้ายก็ทำไป ก็ใช้ฟังก์ชันไหนเข้าใกล้สามทางซ้าย x น้อยกว่าสาม x น้อยกว่าสามนักเรียนดูโจทย์ใช่ไหม นี่ x น้อยกว่าสามใช้ฟังก์ชันนี้ใช่ไหมฟังก์ชันตรงกลาง มีบนกลางล่างใช้ฟังก์ชันกลาง นี่แทนเข้าไปใช่ไหม สามไปแทนสาม เข้าใกล้สามสาม เอ่อเข้าใกล้สามทางซ้ายเอาสามไปแทน เอ๊ะครูจะผิดแล้วมั้ง แสดงครูจะต้องผิดแล้วเนี่ย อ่าผิดแล้วเนี่ยแก้แก้แก้ผิดก็แก้ซะ เอ่อ เอาแก้นะ แก้ไขแก้ไขผิดผิดผิด เข้าใกล้สามมาสามไปแทนสามเป็นหนึ่งเป็นสี่สี่หารสองได้เป็นสองตรงนี้เป็นสองเนาะ ได้สอง ต่อไป ตรงนี้ได้ค่าเป็นสองลิมิต f(x) เข้าใกล้ทางสามทางขวา สามทางขวา x มากกว่าสาม คือตรงนี้ใช่ไหม x มากกว่าสาม x มากกว่าสามก็คือฟังก์ชันค่าฟังก์ชันได้สามส่วนสองก็เอามาใส่สามส่วนสอง ลิมิตของสามส่วนสองก็ได้ลิมิตของสามส่วนสองลิมิตสามส่วนสองเป็นค่าคงตัวลิมิตค่าคงตัวได้ค่าคงตัวก็ได้สามส่วนสอง ไม่เท่ากันนะ เมื่อไม่เท่ากัน เอ่อเพราะฉะนั้นตกลง เท่ากับหาค่าเป็นไง ไม่ได้แสดงว่า ไม่เท่าใช่ไหมเพราะนั้นก็คือไม่ต่อเนื่อง ที่ x เท่ากับสามส่วนสอง ไม่ต่อเนื่องในจุดนี้ก็คือไม่ต่อเนื่องทั้งสองจุดเลยเนาะ ไม่ต่อเนื่องทั้งสองจุดเลย อ่าเป็นอันจบ <coughs> แบบหัดที่ สองจุดสอง นักเรียนก็ไปทำข้อสองนะ ทำข้อสองตรงนี้เนาะข้อสอง ไม่ยากคล้ายๆกับข้อสามแหละแล้วก็ทำข้อที่ สี่ข้อที่สี่ก็ทำคล้ายๆกับข้อห้าซึ่งข้อที่สี่น่าจะง่ายกว่าให้นักเรียนไปทำเองเนาะ ทำข้อสองกับทำข้อที่สี่ สองกับสี่ <coughs> ก็จบวิดีโอนี้เพียงเท่านี้